สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณแม่จงเนาะค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ ค่ะ คุณแม่จงเพิ่นก็ได้เว้าสู่ฟังเนาะค่ะว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเก็บเห็ดค่ะท่านผู้ชม ไปเก็บเห็ดเพิงได้เต็มกระตากะมองเพิ่นว่าแบกหามมาเนาะค่ะ และคุณแม่จงเพิ่นก็ได้เลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมนํค่ะ ค่ะ และคุณแม่จงในรอบนี้เนาะค่ะ เพิ่นได้เลขวิ่งมาฝากท่านผู้ชมนํค่ะ วิ่งบนวิ่งล่างเนาะค่ะ และเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะ แต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของแม่จง สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับสาวนิ้งพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะ และตอนนี้แม่จงเพิ่นก็ได้นั่งถาเพื่อที่สิบอกความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปฟังความฝันของแม่จงพร้อมๆกับสาวนิ้งค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่จงค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่จงครับสวัสดีคีรับ
หวัดด
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานก็มีโอกาสได้มาติดตามตัวเลขความฝันกับคุณแม่จงเนาะค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ
ครับโค้งสุดท้ายครับผม
ได้ยินข่าวว่าคุณแม่นี่ฝันดีแล้วว่าสั่นเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังไดนอเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าไปเลาะหากินหาอย่างนี่แหละไปก็ไปพ้อไปหาเห็ดกับเอื้อย
ค่ะ
ไปสองคนเนาะไปสองคนก็ไปได้มีแต่เห็ดผึ้งหลอกดำๆนั่น
ค่ะ ค่ะ
แบบหลาย
อืม
ไปเก็บนำกันนี่ล่ะสองคนฝันว่าเพิ่นมานะเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านดอกเดียวนี่เพิ่นไปเที่ยวอยู่
ค่ะ
บ้านก็ฝันว่าไปนำกันเมื่อคืนนี่ไป ก็ได้แบบฝันว่าได้น่ะฝันว่าได้หลายแบบไปสองคนนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
เต็มกระตากะมองเนาะ
ได้เต็มตาพุ่นแหล้ว
ค่ะ
แต่ว่าการฝันว่ามีเห็ดนี่ มันต้องมีหามีหก
อืม คือสุเทือบอกคุณแม่
แมน
อืม ค่ะ
ว่าแม่นหาหกนี่แหล้ว
ค่ะ
ตามฝันนี่เนาะ
ค่ะ
ว่าหาหกนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็ไปสองคนเนาะ
ค่ะ
เอาสองใส่เนาะสองหาหก
เอาสอง อ๋อ เอาสองห้าหก
มันเป็นเด็กพี่เด็กน้องไปนำกันนำนะ
ค่ะ
เด็กเอื้อยน้องนี่มันก็ไปสองคน
อืม อืมครับครับ
ค่ะ
สองคนละบานก็ไปเก็บแต่เห็ดนำกัน
ครับ
ฝันสอนสองคืนน่ะได้ฝันว่าไปเก็บ
ค่ะ
อืม
กับเอื้อยนี่
ครับ
อืม ค่ะ
มันเป็นเด็กเอื้อยน้องอยู่แล้วล่ะคิดว่า
ค่ะ สามตัวคุณแม่ให้จากความฝัน
สอง เออสองห้าหก
สองห้าหกเนาะค่ะ
สองห้าหกครับ
แม่นสองห้าหก
ค่ะ
สองห้าหก
นี่ล่ะ
แล้วฝันจังไดต่ออีกคะคุณแม่
ก็ฝันไว้ได้ก็ฝันหลายคืนนะเนาะก็จื้อไว้อยู่ก็จดไว้ในใจนี่ล่ะก็มีหกเจ็ดสอง
หกเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
หกเจ็ดสามเท่านี้ละ
หกเจ็ดสอง
ครับ
หกเจ็ดสาม
นี่ละให้เด็กสามตัวนี่ละ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็คิดว่าคันถาแม่นบ่ออกตรงสามตัวก็สิอยู่ในไพ่นี่ละ
ตัดเอาเนาะคุณแม่
ให้เพิ่นตัดเอาพวก
ตัดเลน
ครับตัดออก
เอฟซีเพิ่นเบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็มั่นใจอยู่ดอกแต่ว่าก็ก็มันก็มีเขามีรุดเนาะการแนวทางเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ก็สิว่าเขาตรงเป๊ะก็บ่อยากเว้าให้เพิ่นเบิ่งไปเรื่อยๆ
แล้ว
ครับผมครับ
ค่ะ
เออเพิ่นเห็นคลิปนี่ฮะเพิ่นเบิ่งเท่านาโอ้ยายนี่เคยบอกอยู่ตัวแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
คันวิ่งเนาะเอาวิ่ง
ครับ
ค่ะ
นี่บ่
ลองลองมึงครับลองมึงเพื่อ
ค่ะ
โอ้คันล่องเนาะกะ
ครับผม
ให้หกกับเจ็ด
หกกับเจ็ดแม่นบ่ครับ
หกกับเจ็ด
แม่น
มันสิบ่มาคู่กันซะบ่ล่ะครับหกเจ็ด
แต่ว่าก็ให้พิจารณาเบิ่งหกกับเจ็ดนี่แต่ว่าความมักนี่หกเจ็ด
ครับผมครับ ครับผมหกเจ็ดหก
อืมเลขวิ่งเลขหกกับเลขเจ็ดเนาะค่ะ
หกกับเจ็ดเนาะครับเนาะ
แม่น
บนหรือล่างคะคุณแม่ มีมีเน้นบ่คะ
มันสิไปบนไปล่างก็ได้แต่ส่วนมากสิเป็นบนหลายกว่าล่างอยู่ดอก
ครับ
อืม ค่ะ
เพิ่นพิจารณาเบิ่ง
ครับผมครับ
แต่ว่าให้สองตัวนี่ล่ะหกเจ็ด
หกเจ็ดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
เลขวิ่งเนาะค่ะ
เด็กวิ่ง
ค่ะ
คันสิว่าล่างนี่ก็คันแม่นวิ่งก็สิเป็นแปดแป้งสันนะ
อืม
ครับ
คันวิ่งล่างสิเป็นแปด
อืมครับผมครับเดี๋ยว
ส่วนมากหกเจ็ดนี่สิเป็นบนเนาะค่ะ
เป็นบนคันล่างนี่
ครับ
อืม
สิเป็นแปด
ครับ
ค่ะ
คันถาตามแต่ความอันวิ่งเฮ็ดวิ่งมานี่เนาะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ก็สิบ่ค่อยหลุดหรอกแต่ตาเฮ็ดมานี่ก็บ่แม่นน้อย
ครับ
ค่ะ
แต่กี้เพิ่นเพิ่นบ่ทันมีช่องงานมาหาทายจังซี่ก็เลยบ่ได้เอาออกจากเทื่อเด็กวิ่ง
ครับครับผมครับ
อืมค่ะค่ะ
นี่เอาออกครั้งแรก
ครับ
ค่ะ
ในในเด็กม่วนจำนวนนี่แต่
ครับ
ค่ะ
ค่าเฮ็ดมานั่นว่าแม่นบ่หลุดจักเทื่อ
ครับ
อืม ค่ะ
ว่าแม่นรับประกันได้อยู่แต่ก่อนแต่นี่ต่อไปก็คือว่าเนาะมันก็เข้ามาล้นแล้ว
ครับผมครับ เป็นอนาคต
ค่ะ
คันสิการันตีโพดคือว่า
เนาะครับเนาะ ครับผม
ค่ะ
เพิ่นเข้านะครับเพิ่นมีหลุด
ครับผม
ค่ะ
เออมันจังซี่
จังใดกับคลิปนี้ครับผมคลิปนี้จะได้ฮู้กันเนาะครับเนาะว่าเลขเด่นคุณแม่นี้
ค่ะเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
แม่น
สิเจ๋งส่ำใดครับท่านผู้ชม
แม่นแม่น
คุณแม่เพิ่นก็ให้มาบนนี่หกกับเจ็ดเนาะครับเนาะเพิ่นมั่นใจส่วนเป็นเลขล่างนี่แปดแม่นบ่ครับแปด
หกกับเจ็ด แปด แปด
แต่ก็บ่แน่ครับผมอาจจะ
อันนี้เป็นเลขวิ่งเนาะค่ะ
ขึ้นลงก็ได้ครับผมเพื่อไว้ครับเพื่อไว้เนาะครับเนาะ
ก็แม่น ก็แล้วแต่เพิ่นพิจารณาเบิ่งหาเพิ่นคิดเบิ่งว่าเออถ้าแปดขึ้นบนเฮ็ดจั่งใดก็ให้เพิ่นว่า
ครับ อืมครับผมครับ
ล่างสิลงบนหรือนี่ละในภายนี่แต่ว่าจัดให้จั่งซี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ
บนเด่นแม่เพิ่นก็ให้เลขเลขเด่นมาเลขวิ่งมาเลขบนก็มีหกกับเจ็ดเนาะครับเนาะเลขล่างก็เป็นแปด
หกกับเจ็ด แปด
ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของคุณแม่
เป็นแนวทางของคุณแม่นะครับ
เออเป็นแนวทางพวกป้ายวิ่งหาเพิ่น
ครับ
ค่ะ
มัก
ครับผมครับ
เออ
ค่ะ
คันเพิ่นมักก็ให้เพิ่นเบิ่งไป
ครับ
คันถามมาเอานี่ก็ให้คู่วิ่งนั่นล่ะเด็กวิ่งนั่น
ครับผมครับ
ค่ะ
แต่ว่าออกปั๊บนี่ก็ได้ปั๊บโหลดเด็กวิ่งนี่
ค่ะ คุณ อืม
ครับ
บ่แม่นว่าสิไปเออเอาของผู้นั้นผู้นี้มาออกบ่แม่นคันแม่นออกปึ๊บคือมื้ออื่นตื่นเช้ามาเอาไหลเลย
อืมครับผมครับ
อ๋อค่ะ
พวกเด็กวิ่งนี่
สามารถตามได้เลยแม่นบ่คุณแม่
ครับ
สามารถตามได้
ครับ
ค่ะ
แต่กะทางทีมงานกะสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะแต่ว่ากะแล้วแต่ท่านผู้ชมหรือ
แม่น
เอฟ ซี นะครับเนาะ
มักแนวใดเนาะค่ะ
มักแนวใดครับผม
แม่น
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่บ่มีเท่านี้เท่านี้ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ทางทีมงานก็ขอขอบคุณคุณแม่จงหลายๆเด้อค่ะ ที่คุณแม่บ่แพงตัวเลขบ่แพงความฝันเนาะค่ะ
ครับ
มาเว้าสู่ท่านผู้ชม มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะ เป็นแนวทางค่ะ กับวิเคราะห์พิจารณาเอามักตัวใดชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นค่ะ ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภไปรางวัลใหญ่นำกันเบิดสุผู้สุคนค่ะ ค่ะ ขอบคุณแม่จงหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่จงหลายๆครับ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของแม่จงค่ะ ค่ะ เลขสามโตวที่แม่จงเพิ่นตีจากความฝันเนาะค่ะ แล้วก็เป็นเลขที่เพิ่นมักเพิ่นว่าค่ะ ก็คือเลขสองหกห้าสองหกห้าหกเจ็ดสองหกเจ็ดสองหกเจ็ดสามหกเจ็ดสามแล้วก็เลขสองโตห้าหกค่ะห้าหกค่ะ แล้วแม่จงเพิ่นก็แถมมาเนาะค่ะ เลขวิ่งเพิ่นว่าค่ะ ในงวดนี้ค่ะ เลขวิ่งของเพิ่นก็สิมีวิ่งบนเนาะค่ะ มีหกกับเจ็ดค่ะ แล้ววิ่งล่างก็สิมีแปดเนาะค่ะ ค่ะงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชม วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะ เลือกเอาตัวที่เจ้าของมักค่ะ อย่าลืมตัดเลนเด้อค่ะท่านผู้ชม ตัดไปตัดมากลับหน้ากลับหลัง เทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับแม่จงค่ะ และแม่จงเพิ่นก็ได้บอกเนาะค่ะว่า เลขวิ่งของเพิ่นนี่ที่ผ่านมาบ่เคยพลาดเพิ่นว่าค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่จง ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟัง ได้โชคได้ลาภมีโชค มีลาภได้รางวัลใหญ่นำกันเนาะค่ะก็อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือไว้แน่เนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ